โอเคพี่น้องเนาะที่มาลงกับเอื้อยเพิ่นต่อขอโทษขออภัยนำที่นี่จะมีปัญหาเล็กน้อย เมื่อก่อนก็คือว่าแหละเนาะเอ้ยเนาะเบิ่งเบิ่งผู้เดียวนี่ก็เมื่อยเนาะ
โดย
อ่าบัดนี้แหละมีน้องมาช่วยเลยใครแน่เนาะ
ใครคุณแน่เปลี่ยนกัน
อืม ว่าแล้ว บ่เก้าก็มาอยู่บ่เมื่อคืนนี่
บ่ได้มาเมื่อคืนนี้
อืม คือเดี๋ยวนี้นี่มาครบกันเบิดเลยบ่เอ้ย
คบกันหมดแล้วสามไอ้น้อง ไอ้น้องน่ะสามคนก็มาครบแล้วแต่ว่า ยังอ้ายผู้ใหญ่หั่นแหละเนาะ ผู้ที่เฮาตามหานี่แหละ
โอ
เพิ่นว่าบ่เห็นแล้วก็สิเอิ้นบอกเพิ่นว่าบ่ให้เพิ่นท่าเพิ่นคอย
้ โดยโดย
ให้เพิ่นบ่ให้บ่ให้คิดนี่แหละเห็นได้เพิ่นบ่มาแล้วบ่เห็นเลย
บ่ได้ลองจุดธูปจุดหยังเบิ่งบ่เหมือนว่าความเชื่อเนาะ กราบสบายดีสบายดีบ่เก้า
สบายดี โดยสบายดีบ่ซิด
อ่า เอาเปิดคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเลยเนาะ ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ อยู่ต่างประเทศพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของตู้สิทธิ ปันสุขอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็พบกับบ่เก้าสู่ชีวิตน้ำพี่น้องมื้อนี้
โดย
มื้อนี้บ่ได้มานำกันเนาะบ่เก้าเนาะแต่ว่านี่ไปทางใด
โดย วันนี้บ่กลับไปซิโนวันนี้ติดธุระหน่อยหนึง
อืมกับมื้อนี้ก็ มีโอกาสได้มานำกันอีกเนาะบ่เก้า
โดยโดย
ได้มาเยี่ยมเบิ่งอาการของ แม่เฒ่ายังบ่เก้า
แม่เฒ่าป้าย
แม่เฒ่าป้ายหรือว่าแม่ของอันสาวฟ้าครับ
โดย เอื้อนาง
แม่นางเนาะ
โดยโดย
อาการเพิ่นเป็นอะไรตอนนี้บ่เก้า
อ๋ออาการเพิ่นก็ คือเก่าคือเดิมแหละ
แต่ว่าแย่ลงแย่ลงนั่นแหละเนาะ
โดยโดยโดย
แต่กาทางข่าวข่าวของอัน ของ ลูกชายเพิ่น
โดย
ลูกชายกกเพิ่นหรือว่าอ้ายกกของอันสาวฟ้าสาวนางนี่ก็ ถือว่าเงียบหายบ่เก่า
โดย
บ่ได้รับการติดต่อ มาเลย เนาะ
อืม
เอาก็เฮ็ดดีที่สุดแล้วเนาะ
โดยโดย
ตัวชิดกับบ่เก้าก็เฮ็ดถือว่าดีที่สุดแล้วเนาะ
โดยโดย
เพราะว่า บ่คือสาฟ้าเนาะสาฟ้าเฮาลงไป
โดย
คืนเดียวเพิ่นก็เห็นแล้วเนาะอันนี้
โดย
ยันอีกอย่างยันหนึ่งยันเพิ่น เพิ่นบ่ได้ลิ้นบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
โดยยังบ่ได้เล่นโทรศัพท์โทรศัพท์เนาะ
ยันเพิ่นบ่ลิ้นโทรศัพท์หรือว่ายันเพิ่นบ่ได้เห็นคลิป
โดย
บ่หรือว่าแนวใดพี่น้องเนาะ ว่าบางเทื่อก็อาจเพิ่นอาจสิ พอเพิ่นให้พี่น้องเพื่อเพิ่นอาจสิบ่อยู่ในโลกนี้ในบ่รู้ว่าแนวใดเนาะ
โดยโดย
เฮาก็เฮ็ดดีที่สุดมีแต่ว่าเฮาสิเข้าไปบอก ข่าวทั้ง อ่าครอบครัวเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดยโดยบ่
เฮาก็ แต่ก็ว่ายังมีหวังอยู่หั่นแหละเพราะง่ายเฮาก็สิอยู่ เคียงข้างเพิ่นจน จนอ่าจนว่า
สำเร็จการงานเนาะ
จนว่าแม่เฒ่าว่าขอโทษแม่เฒ่าเพิ่นเบิดลมหายใจพุ่นแหละเนาะบ่เก้าเนาะ
โดยโดยโดยแม่น
เบิ่งเพิ่นก็เหลืองแฮงได้บ่เก้าเอ้ย
แม่น
เพราะว่าเลือดก็ออกบ่หยุดเลยพี่น้องเนาะว่าขอโทษนำ
โดย
เลือดเพิ่นก็ออกบ่หยุดเลยจากท้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ แต่สิเข้าไปบอกข่าวกับบอกเก้าก็ไปบอกอ่า
โดย
ให้เพิ่นกับบ่ให้เพิ่น คิดลายให้แหละเนาะ
โดยโดย
อ่าเพิ่นเห็น อ่าลูกสาวเพิ่นมาแล้วก็ทางเอื้อยเห็นน้องสาวก็คือสิ ดีใจ อยู่แหละแหละเนาะแต่ว่า
โดย
คืออ้ายก็เฮาก็เฮ็ดเต็มที่แล้วก็ แล้วสุดแต่บุญบาดนี้พี่น้องเนาะ
โดยโดย
สุดแต่บุญแต่กรรมบาดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่า โลกมนุษย์เฮามันก็มีมีเกิดแก่เจ็บตายพี่น้องเนาะ หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะบ่เก้า
โดย โดย
ไปเข้าไปนำกันบ่เก้าไป
โดยโดย
โอเคพี่น้องเอ้ยไป โอเคพี่น้องเอ้ยไปบ่เก้านำไปเลย มื้อนี้อากาศก็อยากครึ้มเนาะบ่เก้าเนาะ
โดย คือฝนคือสิตกเนาะเมื่อคืนนี่ก็ตกนะเมื่อคืนนี่ก็ได้
ตกบ่ทางพี่
ตกเมื่อคืนนี่
อืม
ตกอย่างแห้งเลยเมื่อคืนนี่
ครึ้มรถคือเฮาบ่เป็นคือคนคือผู้บ่าวหน้าดำเนาะ
<laughs> โดย
อันใดแพ้อากาศมันครึ้มเนาะพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
อ่า ทางบ่เก้านั่งครับอันนั้นก็ได้นั่งนำกันกับเพื่อน สบายดีเด้อ
สบายดี
อ้ายเพิ่นไปใช้เบิ่งเบิ่งแม่
ไปกันแม่
สภาพก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเอ้ย เอาใบให้เอื้อยเพิ่นก็ได้บ่เก้าเน็บให้รถ บีบหัว อ้อขอโทษพี่น้อง เอา อ่ากลับมา บอกข่าว อะไรกะ ทำใจเลยแหละเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮาก็เฮ็ด สุดความสามารถ ข่าวข่าวเพิ่นก็ เงียบ มือที่สองเลยเนาะ คืออ้ายกันเนาะแต่ว่าเฮาตั้งใจประกาศหาถึงถ่ายรูปเพิ่นลงมือที่สองมือที่สามแล้ว
โดย โดย
ก็ บ่ยินข่าวแนวใดเลยเลย
บ่ได้ยินเลยเนาะ
บ่บ่ แต่ผู้เพิ่นพี่น้องทางพุ่นเพิ่นช่วยก็ คือสิสุดความสามารถเพิ่นนี่แหละ
โดย
เพราะว่าคันคือสาวภาคอะคันว่าเพิ่น เห็นเพิ่นก็ยังมาแล้วเนาะ มื้อเดียวหนึ่ง อันนี้สองสามมื้อ
โดย
แต่ก็อย่าอย่าเพิ่งเบิดหวังเนาะเพราะว่าบางเทื่อบางเทื่อสมมุติว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ เพิ่นอาจยังบ่ได้เห็นคลิปก็มี
โดยอาจยังบ่แน่เนาะว่าซิเนาะ
โดย
ยังบ่แน่เนาะบ่ก้าวเนาะ
โดยโดย
อ๋อ
เดี๋ยว
อ่า
ยังบ่ทันได้ยินข่าวก็มีเนาะเทื่อยังคนบ่ทันได้บอกก็มีเนาะ
แม่น แม่น
ผู้ที่ว่าเขาเคยเห็นหน้า
แม่นเราก็ยังตัดสินบ่ได้
โดย
แต่คืออาการไม่เท่าเป็นอะไรเป็นมื้อนี้
การเพิ่นก็เนาะเพิ่นก็ถามหาลูกหมดทุกคนที่ว่าเพิ่นรู้จักเนาะหมู่คู่ที่ก็สนิทกันลูกหลานเพิ่นก็ถามหมดเพิ่นก็อยากให้ข่าวมานะ
อื
ให้รู้จักแล้วให้มาจังว่าโทรหาอ้ายเพิ่นลูกชายเพิ่นบ่ชื่อแอนั่นเด้ก็มาแล้วมื้อนี้นะ
ม มาเลย
หลานลูกเพิ่นลูกฮักลูกแพงของเพิ่
โอ้ลูกลูกอ่าลูกบุญธรรมว่าซั่นเนาะ
น โดยแบบนี้แล้วยังแต่อ้ายก็สิคันว่าบ่เห็นแล้วก็สิได้เอิ้นบอกเพิ่นบ่ให้เพิ่นท่าเพิ่นคอยเนาะมันก็ลำบากเนาะเป็นมาดนเลยทรมาน
อืม บ่ต้องให้เพิ่นเป็นห่วงหยังเนาะ
โดยบ่ต้องให้เป็นห่วงก็สิสิได้เอิ้นบอกเพิ่นนะคันว่าเพิ่นสิได้ยินอยู่ตอบสนองอยู่ก็ดี
อืม
บ่ให้เพิ่นคอยนี่เนาะดนเลยลูกผู้เบิ่งนี่ก็เนาะเป็นเดือนเดือนสามเดือนเลยเพิ่นป่วยมานี่ป่วยผัดป่วยบ่คือหมู่เนาะป่วยโดยโดยความเหม็นความสาบนะ
อืม
มันลำบากลูกลำบากหลานว่าสิซะคือเอื้อยมาเบิ่งนี่ก็ดู
ทรมานเนาะ
ทรมานคือเอื้อยมาเบิ่งก็เช้าเจ็ดมื้อแล้วนี่
อืม
ครัวอยู่ตลอดนะจนบ่ได้อยู่ได้นอนนั่นแหละ
ทุกมื้อเลยบ่ ทุกมื้อเลย
ทุกมื้อก็ยังว่ามีน้องมาซอยนี่
ใครแน่บัดนี้เนาะ
จังไข้แน่เอื้อยก็ได้ได้นอนได้พักผ่อนซื่นขึ้นมาจากหน่อยแน่
ได้นอนได้หยังเนาะ อืม
แต่เมื่อก่อนกับคนเดียวคือเบาก้าวเห็นนั่นแหละรับภาระอยู่คนเดียวเนาะครัวอยู่คนเดียวมันก็เลยซีดเนาะหน้าตาบาดนี้ก็มันก็จนกินข้าวบ่ได้พุ่นแหละ
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยเมื่อยที่สุดแล้วเว้าขอโทษนำเนาะเมื่อยที่สุดนำเบิ่งคนโชว์เนาะ
ข้าวน้ำก็กินบ่ได้ โดยเมื่อยที่สุดจนเอื้อยได้ไปฉีดยาอยู่อนามัยอยู่อันสุขศาลานี่ก็เพลียเนาะเอื้อยก็ได้เนาะครัวเลือดมันก็เนาะ
อืม โอ้
เป็นโรคอันนี้ลำบากขนาดผู้ใดบ่เคยบ่พบบ่พ้อกันเนาะ
โอเคพี่น้องเนาะที่มาลมกับเอื้อยเพิ่นต่อขอโทษขออภัยนำที่นี่จะมีปัญหาเล็กน้อยเมื่อก่อนก็คือเว้าแหละเนาะเอ้ยเนาะเบิ่งเบิ่งผู้เดียวนี่ก็เมื่อยเนาะ
โดย
อ่าบัดนี้แหละมีน้องมาช่วยเลยใครแน่เนาะ
ใครคุณแน่เปลี่ยนกัน
อืมว่าแล้วบ่เก้าก็มาอยู่บ่เมื่อคืนนี่
บ่ได้มาเมื่อคืนนี้
อืมคือเดี๋ยวนี้นี่มาครบกันเบิดเลยบ่เอ้ย
คบกันหมดแล้วสามไอ้น้อง
อืม
ไอ้น้องน่ะสามคนก็มาคบแล้วแต่ว่ายังอ้ายผู้ใหญ่หั่นแหละเนาะผู้ที่เฮาตามหานี่แหละ
โอ
เพิ่นว่าบ่เห็นแล้วก็สิเอิ้นบอกเพิ่นนะบ่ให้เพิ่นท่าเพิ่นคอย
้ โดยโดย
ให้เพิ่นบ่ให้บ่ให้คิดนั่นแหละเห็นได้เพิ่นบ่มาแล้วบ่เห็นแหละ
บ่ได้ลองจุดธูปจุดหยังเบิ่งบ่เหมือนกันว่าความเชื่อเนาะ
ยังบ่ทันได้ลอง
จุดธูปจุดธูปเบิ่งเอิ้นเบิ่ง
โดย
หรือว่าเคย ยันพันนั่นพันนี่บ่เจ้าว่าพ่อเพิ่นหายเนาะยันเพิ่นยังมีชีวิตอยู่หรือบ่หรือว่าแนวใด
โดย
หากก็ยังมีแต่ว่ามันก็มันก็ไกลกว้างไกลเนาะประเทศไทยเนาะ
โดย
บ่คือบ่ยันยังมีอยู่ดอกชีวิตข้อยว่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายัน หลักๆยันเพิ่นบ่ได้เห็นคลิปนี่แหละเนาะบ่เก่า
โดย
เพิ่นก็ฮักตะกี้เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นก็คนฮักแม่บ่ฮักแม่แพงแม่
ก็สิฮักอยู่ว่าเนาะนี่น้องเพิ่นยังน้อย ยังน้อยอยู่ก็ยังก็สิฮักพ่อฮักแม่อยู่ละว่าเนาะเพิ่นจังนี่เพิ่นมีพ่ออยู่พุ่นแล้วเพิ่นไปบัดนี้
เพิ่นก็เกิดอยู่นี่ใหญ่อยู่นี่
โดยเกิดอยู่นี่เกิดอยู่ซิโนแต่แต่เมื่อก่อนอยู่ซิโน อ้ายเกิดอยู่ซิโนย้ายมาอยู่นี่
อ๋อเมื่อก่อนน่ะอยู่เชโน
เมื่อก่อนอยู่ซิโน
อยู่เชโนนี่ก็คืออยู่ในอันตัวเมืองพี่น้องเนาะ
โดย
อยู่ในตัวเมืองเชโนน่ะคืออยู่ปัจจุบันนี่นี่คือมันอยู่ อยู่เขตอ่าในเมืองออกมาอีกหน่อยหนึงเนาะ
โดย
แต่ว่าทางก็อยู่ติดกับทางใหญ่ ทางเมืองเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย
โดย
อืมก็เลยแยกก็เลยย้ายมาอยู่นี่
โดย
หลังจากพ่อเพิ่นเสียบ่จังย้ายมาอยู่พี่นะ
พ่อพ่อเพิ่นอยู่ข้างนั้น
พ่อเพิ่นอยู่อยู่ไทย
พ่ออะ พ่อเพิ่นอยู่ไทยอ้าย
เพิ่นปะกันก่อนบ่
ปะกันก่อนเลย
อืมปะแล
เลยอยู่นำแม่ลูกชาย
แม่แลเอาลูกมาอยู่นำ
โดย แต่ข้าวปฏิการอิหยังและเพิ่นเล่านะปบ
อืมแต่เข้าสมัย
ปบไป
แต่คราวสงคราม
แต่ข้าวสงครามโดยเออ
สงครามพู้นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะว่าอะไร
โดย
แล้วเพิ่นก็ปบเมื่อบ้านเพิ่นเนาะ
กันเนาะ อื
ประเทศเพิ่นนะได้ยินแม่เพิ่นว่านะเพิ่นเกิดบ่ทันดอก
ม อืมแล้วเพิ่นก็บ่ได้กลับมาเลย
โดย
โอ
อัน้น้องนี่ยังเกิดบ่ทันดอกผู้เป็นน้องนี่ แต่แม่เพิ่นเล่าให้ฟังนะ
อืม สมัยสงครามพี่น้องเนาะ
โดย โดย
เพิ่นก็มา อ่ามาอยู่อยู่บ้านเฮานั่นแหละเนาะตะกี้
โดย
แล้วบัดนี้สงครามมันเบิดแหละเพิ่นก็กลับเมื่อบ้านเพิ่น แล้วเมื่อแล้วบัดนี้แม่ก็บ่ได้เมื่อนำ
บ่ได้เมื่อเพิ่นเป็นลูกสาวเดียวมีลูกสาวเดียวอยู่นำพ่อนำแม่เพิ่น ก็เลยบ่ได้เมื่อนำผัว
เพิ่นเล่าสู่ฟังบ่
เพิ่นเล่าสู่ฟังแล้วก็
ผู้ผัวเพิ่นก็อยากเอาเมื่อนำอยู่บ่
อยากเอาเมื่อนำแหละแต่ว่าเพิ่นบ่เมื่อเพิ่นอยู่กับพ่อกับแม่ แม่นี่เป็นลูกสาวเดียวของของพ่อของแม่เพิ่น
แสดงเพิ่นก็ดีอยู่เนาะผัวเพิ่นก็ บ่เก่าเพิ่นเพิ่นก็เลยได้เท้ามาหาลูกชายเพิ่นบ่
โดยแม่ก็เที่ยวเมื่อคือกันและเมื่อบ้านผัวเพิ่นทางนั้นแต่เมื่อก่อน
อื ม อืม โดยโดย และเอาลูกชายเพิ่นเมื่อเฮ็ดบัตร
โดย
เฮ็ดเป็นคนไทย
โดย
อืม นั่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้คักแน่ว่าง่ายแต่เฮาก็ลองถ่ายคลิปลงไปเบิ่งเนาะบางเทื่อเพิ่นเห็น
โดย
<laughs> บางเทื่อคือเว้าบ่ได้คือชาวฟ้าเนาะ
แม่น
อ่าอ่านว่าคันว่าเพิ่นเห็นนี่เพราะว่าเพิ่นกลับมาอยู่แล้วว่าเนาะ
โดยเพิ่นเห็นตรงเพิ่นก็จื้อแหละเนาะน้อง
เพิ่นต้องจื้อเพิ่นต้องกลับมาแหละเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นยังเป็นชีมีชีวิตอยู่
หลังจากเพิ่นเมื่อบ้านเป็นคนไทยอย่างเพิ่นก็บ่ได้กลับมาหลินน้องบ่
กลับมาครั้งหนึ่ง กลับมาครั้งหนึ่งแล้วก็ไปบัด
อ๋อกลับมาตัวจะว่าว่ามีครอบครัวนั่นบ่
โดย
มีลูกมีเต้าข้างแน่
บ่บ่มี
อ๋อ
มาสร้างครอบครัวอยู่นี่ก็บ่เฮิง
เออตอนเพิ่นกลับมาบ่าวเก้าก็เห็นอยู่เห็นแต่พอคร่าวๆอะนะ
เออบ่เก้าก็เคยเห็น
โดย
แต่ยังน้อยเลยเนาะ
แต่ยังน้อยๆบ่าวเก้าก็
แต่ยังน้อย
ยังน้อยๆอยู่เห็นเพิ่นก็เห็นแบบผ่านผ่านๆนะพอแต่รู้จักว่าชื่อแบบนี้อะนะ
อืม อืม โดยโดยโดย อืมพี่น้องเนาะ
เพิ่นเป็นคนอ่าคนผิวขาวๆสูงๆเพรียวๆจักหน่อย
แม่น
แต่ว่าบ่ได้ขึ้นบ่ได้ใหญ่คือบ่เก้าเนาะ
บ่บ่บ่ เพิ่นเป็นคนบางบาง
คนโตบางเนาะ
โดย
อืม เอาคันว่า มีบุญต่อกันกะเพิ่นอาจสิกลับมาเนาะ
โดย
แบบคืนนี้น้องสาวเจ้านี่อาจจะมีบุญแฮงแม่แม่เพิ่นคิดคิดฮอดแฮงเนาะ
โดย
สิบุญร่วมแม่กับลูกเราไปดึงเอามาแหละ
โดย
จังเห็นฉันบ่เห็นดอก
โดย
<laughs> แล้วสิไปเห็นเนาะ
โดย
เมืองไทยจักล้านคนเจ้าอะ
แม่น
คลิปเขากะบ่ได้ถึงขั้นว่าเป็นช่องใหญ่อีกเนาะ
โดย
ช่องน้อยๆบัดนี้ ไปเห็นเห็นเชยพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า มื้อนี้พากันได้ยังกินตอนเช้ากินข้าวกินน้ำ
กินปิ้งปลาขาว
อืม
แจ่วปลาแดกภาษาบ้านเฮา กินไปจังซั่นแหละ
อืม
ลวกผัก
แถวนี้บ่มีบ่เพิ่นมาเลาะขายกบขายหยัง
บ่มี
นำบ้าน
บ่มีแต่เอื้อยมาอยู่นี่ยี่สิบเจ็ดวันแล้วบ่มีกบบ่มีปลาเองนะ
บ่กับ แต่เอ้ยมามันก็ยังบ่ฮอดยามมันดอกเนาะบ่ก้าว
โดย
แต่ว่าช่วงนี้มีก็บ่กบบ่ใหญ่หั้นแหละ
โดยหากบ่เห็นว่ะบ่ชิดบ่เห็นไผมาเลาะขาย
คันให้หลายนี่ต้องยามเข้ามานหรือว่ายามเฮาใกล้สิเกี่ยวข้าวเด้
โดย
โดย
กบนี่
โดย
ยามนี้อยากก็มันอยากอึดเด้มันบ่อยากมี
โดย
อืม
เดี๋ยวนี้กบมันส่ำเขียดส่ำเขียดอีโม่นี่
นี่น่ะ เนาะ
<laughs> โดย
เพราะว่ามันไม่เฒ่าเด้อยากบ่ก้าว
โดย
ยังบ่ได้กินอยู่
ยังบ่ได้กินอยู่
บ่มีเนาะจักสิไปหาอยู่ไส
อืม
วานนี้บ่าวเก้าไปตลาดชิโนก็ลืมเลาะหาบ่าวเก้าก็ได้
แต่
จักว่าสิมีอยู่เนาะอยู่ตลาด
น้องน้องไอเดียกับอันพ่อเพิ่นก็ยังอยากกบ
โดย
อ่า คือมื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็ได้ครัวบ่ได้ได้ล้างได้เช็ดบ่เลือก
ยังยังบ่ทัน บ่ทันได้ครัว
ก็มีก็ขอโทษพี่น้องก็ต้องมันก็มีกินมีหยังเนาะ
แม่น
บัดนี้เฮาผู้เบิ่งนี่คันเฮาถือกินเลือดกินหยังหลาย สุขภาพมันก็บ่ได้ค่อยแข็งแรงได้บ่ว่าเว้ย
แม่น อืม
ถ้าคนบ่เข้มแข็งอีหลีโอ้ยก็สิว่านำแหละ
ว่า พ่อจะโชว์นำพุ่นแหละว่าขอโทษพี่น้องเอ้ย
เอื้อยยังว่าเอื้อยก็เติบหนึ่งแหละนะ
อ่าคันว่าเฮาเบิ่งคนโชว์แหละ มันเพิ่นบ่มีคนเปลี่ยนบ่มีคนเบิ่งเฮานี่ได้
โดย
อืม
เอื้อยก็สู้เต็มที่แล้วนะ
ถือว่าเก่งเติบเอ้ยกันเนาะชาวปลายมือเนาะ
โดย
เบิ่งผู้เดียวชาวปลายมือ
โดย
เป็นน้องสาวมาซอยบาดนี้ ได้พักผ่อนเนาะ
โดย
มีแต่ผ้าแนะนำ อ่าผ้าอัดปากบ่มีบ่ผ้าปิดปากเวลาอ่าเวลาเฮาที่ทำความสะอาดเพิ่นเฮาก็ใส่ผ้าปิดปากเอาครับ
มี มีมีใส่อยู่
ใส่ผ้าปิดปากใส่ถุงมือยางอะไรคันมี
บ่มีว่าสิไปซื้ออันนี้ก็บ่ได้ไป
ถุงมืออนามัยให้เด้
โดย
จะเป็นชบบางๆนะ
โดย
อันนี้คือบริเวณบาความหมายว่าขี้เดียดแม่ขี้เดียดหยังพี่น้องคือเฮา
โดย
เพราะว่า พยาธิเนาะ
โดย
โดย
อ่ามันกับอีกอย่างก็กับเปื้อน
แม่น แม่น
อ่าเฮาก็เมียนเฮาก็รักษาความสะอาดให้เฮาเองนั่นแหละว่าง่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
ว่าคุมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดออกมา
โดย
บ่คือคาวตะกี้ได้คาวตะกี้บัดบ่มีเนาะ
โดย
โดย
คนคาวตะกี้คือคุมื้อนี้มันก็มีครบเลย
โดย
มีฮอดทั้งผ้าอัดปากทั้ง ศพมือยาง
โดย
เฮาใส่ถุงเลยเฮาใส่แล้วเฮาก็ทิ่มรถมันก็บ่ได้แพง
แม่นเพื่อสุขภาพตัวโตเราเนาะว่าซี้เนาะ
แม่นเพื่อสุขภาพเอง
แม่น แม่นแม่น
สุขภาพเพื่อที่ว่าเบิ่งเบิ่งแม่อะไร
โดย
มันบ่ได้หมายความว่าเฮา
รังเกียจเนาะ
รังเกียจเกลียดแม่เจ้าของบ่แม่นเด้พี่น้องเอ้ย
โดย
อืมยันว่าสิโอ้ยแม่เจ้าของก็บ่อยากจับบ่อยากบายบ่แม่น คือความหมายเฮาป้องกันสุขภาพเฮา
โดยแม่น
ผู้อยู่เพราะว่าผู้อยู่ต้องเข้มแข็งได้
โดย
โอ้อ่าเพิ่นก็คันว่าเว้านั่นก็ เวลาเพิ่นก็เหลือบ่หลายเด้เนาะเบิ่งเนาะ
โดยแม่น
ทางบ่าวเก้ากับเฮาก็สิมา เยี่ยมมายามมื้อดอกบางเทื่อก็ บางเทื่ออาจมีผู้ใหญ่มีหยังเพิ่นซอยเหลือมาเล็กๆน้อยๆเนาะ
โดย
บ่หลายก็ซอยอัน เป็นกระเพาะกระเพเนาะ
โดย
น้ำศพสองศพเพื่อกระเพก็ชื่อมาให้ผู้แบบเพิ่นมาเยี่ยมมายามกลางค่ำกลางคืนบ่
โดยแม่น
ก็มีมาบ่
มี
อื
หาเพิ่นมาก็เช้ากว่าคนผู้มือหลายก็สามสิบ
ม โอ้เพิ่นมานั่งลิ้นนี่ได้
โดยเต็มหมดแหละตารางเต็มหมดก็เพิ่นนั่งเบิ่งดูแลซอยก็จนเที่ยงคืนตีหนึ่งเพิ่นก็กลับ
อื ม อื ม แสดงว่าเพิ่นก็มา อบอุ่นแสดงว่าบ้านหมู่บ้านก็สามัคคีกันดีอยู่เนาะ
โดย
อืม กันบางโอ้บางเฮือนบางหยัง แล้วแหล้วเนาะบางบ้านว่าซะพี่น้องเอ้ย
แม่น
อาจสิหายากได้ที่นอกจากว่าว่าขอโทษจน เออจนสิ้นลม
แม่น
จังเฮ็ดมาเต้าโฮม
แม่น
นอกจากพี่จากน้องเจ้าของได้คนอื่นนี่ยากเลยคนอื่น
โดย
เนาะ
โดย
อืม
คือว่าเนาะคนเรือนใกล้เรือนเรือนเรือนคนใกล้เรือนไกลก็แถวนี้เขาก็มาแบบมาสามัคคีกันอยู่ตลอดอยู่บ่ซิ
อืม อืมเนาะ นั่นแหละฉะนั้นเขาจังอยากมีกระเพาะกระเพเนาะเป็นช่องเพราะอัน
โดย
เป็นต้มน้ำหอมน้ำร้อนกินเพิ่นนั่งร่มกันเนาะ
โดยนั่งลมนั่งลิ้นกัน
โดย
อืมกินกาแฟบ่ก้าวก็มาดุอยู่บ่กลางคืน
ก็มาอยู่ <chuckles> มาบ่โดนดอกเขามา
อืม
เพิ่นมาอยู่เพิ่นก็มาบ่โดนเพิ่นก็กลับ
ค่าลูกค่าเมียเนาะเป็นห่วงลูกเมียก็ยังน้อยเลยพี่น้องบ่ก้าวก็ได้
โดย โดย
อืมเฮาก็สิแวะเวียนมาเลยอยู่คือเฮาบัดอยู่ไกลกลางคืนนี่ฮะบ่ได้มา
โดย
เนาะมาแต่ตอนเช้าแบบนี้เอา
โดย
ตอนเว้นตอนเช้า
มาตอนเช้าก็ดีเลยบ่ซิ
มาตอนเช้าก็ยังดีเนาะมาเยี่ยมมายามก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่มา
อืม อ่าโดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
อันอันเยี่ยมเอื้อยคุมื้อก็เอื้อยก็ขอบคุณบ่าวซิดนั่นแหละ
โดยโดย
ที่มาจอบเอื้อยทุกเช้าก็ดี
อาจจะมีบุญอ่าร่วมกันแต่ชาติก่อนหรือว่าชาตินี้
โดย
เนาะ แต่มื้อแรกที่บ่ก้าวให้มาผู้แหละก็บ่ฮู้ว่าคิดแนวใดพี่น้องเอ้ยก็เมื่อยในได้มื้อนั้นว่าสิบ่มาแว่และมื้อนั้นว่า
โดย โดย
พอดีคือชวดบอกเพราะว่ามื้อนั้นไปขึ้นเฮือนมาเนาะ
โดย
ก้าวพอก็ไปขึ้นเฮือนน้องอ้อมพูนอยู่ทูอยู่ทางกายโรงงานน้ำตาลไปซื้อรถจักรไปให้ให้เขา
โดย
เอารถจักรไปมอบให้น้องอ้อมมื้อน่ะ เลยขึ้นชวดบัดนี้ เลยมาเวมาเวกับอ่ากับเขาบ่เวียง
โดย
ก็คิดคิดว่าก็ก็บ่ได้คิดว่าชี อยากได้ยอดวิวยอดหยังดอกพี่น้องมื้อนั้นน่ะคิดว่า เอาบุญช่วยกันเอ้าบางทีให้ให้ลูกสาวเรากลับมาเนาะของมาเราเห็นเห็นมันเรานอนกอดหูปเนาะ
โดย โดย
ก็เลยว่าถ่ายถ่ายเบิ่งว่า นี่มี เห็นอลีบาทนี่พี่น้องเลย ถือว่าเป็นบุญเฮาเฮ็ดบุญร่วมกันอันนี้ก็พังเบิ่งอ้ายเพิ่นเนาะ
โดย
เฮาก็ยัง ยังยังตีบ่ได้เนาะบ่กล้าว่า
โดย
สิตีความหมายว่าเพิ่นบ่อยากมาหรือว่าสิตีความหมายว่าเพิ่น อ่าเสียชีวิตแบบเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเนาะตีก่อนบ่ได้เพราะว่า
โดย โดย
โดย
อ่า
เราก็คือหลายสิ่งหลายอย่างเนาะคนเราบ่ได้เห็นกันบ่ได้คุยกันเนาะว่าซิ
แม่น
<chuckles>
หลักๆนี่แม่นขอยันเรายังบ่ได้เห็นคลิป
แม่น
เราก็ก็กะไว้จั่งซั้นแหละ <chuckles>
เนาะ
โดย
ข้อยเชื่อว่าคันเห็นคลิปนี้
เพิ่นต้องจื้อเนาะเพิ่นต้อง
ต้องจื้อต้องมายากซำใดกัน
โดย
ชาวฟ้าเราก็ยังริ้วมาเลย อืม เราก็ต้องมีหวังเนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้ก็ใส่ยังใส่แพมเพิร์สเอาบ่
ใส่ทุกมื้อเปลี่ยนมื้อหนึ่งสามครั้ง
แพมเพิร์สนี่ก็แพงบ่
หกสิบห้าพันเขาว่าเอื้อยซื้อต่อสุดน้อยหั้นนะ
แต่ศพหนึ่งบ่
ศพหนึ่ง
ศพหนึ่งมีมีจักจักแผ่น
มีหก
อืม
ศพหนึ่ง ตัวใหญ่นะแผ่นใหญ่
อืม มีหกแผ่น
โดย
ราคาเท่าไหร่ไอ้ชมหนึ่ง
ไปซื้อหกสิบห้าอาหารเวียด
หกสิบห้าก็สิประมาณร้อยปลายเนาะร้อย ร้อยเช้าพี่น้องนี่
โดย
ร้อยเช้าบาท สิประมาณนั้น เปลี่ยนอ่าชมหนึ่งกุ้มจากมือ
ได้สองมื้อ
สองมือ
โดย
มือหนึ่งนะสามเวลาเลย
สามเวลาเช้าเที่ยงแลง คันเพิ่นถ่ายกับสี่เวลา เพราะว่า อันเพิ่นมีแต่อันออกเลือดเพิ่นออกนะ
โดยถ่ายก็มีแต่เลือดเลยเนาะแนวเราบ่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะ
โดย
กินได้แน่ก็แต่น้ำอะไรเนาะ
กินได้น้ำโดยน้ำต้มน้ำเข่าเป็นน้ำใสๆค่ะหยอดใส่ปากเพิ่น กินข้าวบ่ได้ ต้องต้มเอาแต่น้ำน้ำข้าวที่เป็นใสๆนะน้ำแต่ก็หยอดใส่ปากเพิ่น กินได้อยู่เป็นน้ำ
โดยโดยโดย เนาะแนวใดเฮาก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อ
โดย
อ่าสู้ๆเนาะเข้มแข็ง
โดย
เดี๋ยวเฮาสิไปเวียกต่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ่ามีหยังก็สิแวะเวียนมาเยี่ยมมาหา มือเนาะ
โดย
ก็เป็นให้จนเบิดบุญในเฒ่าพุ่นแหละเนาะ
โดย
อ่านั่นใดก็สู้ๆนำกันเนาะ
โดย
เพราะว่าลูกก็ อ่าเบิ่งแม่ก็ถือว่าได้บุญเนาะบอกกล่าวเนาะ
โดย
บุญอันยิ่งใหญ่ พี่น้องเอ๋ยเนาะ แม่ผู้บังเกิดเกล้าเฮาเนาะผู้เดียวในโลก
โดย
อ่าเพิ่นถือพาเฮาเพิ่น เบ่งเฮาออกมาแห่งบ่ได้เว้าเนาะทรมานผู้ศิษย์ก็บ่ฮู้ดอกหากตามคำสอนผู้ใหญ่เพิ่นสอนมาหลายๆเนาะ
โดย
อ่าโดย มันก็ดีใจนำเนาะ
โดย
ก็เสียใจนำ
โดย
อ่าโดยสบายดีเด้อ
สบายดีบ่าวชิดสบายดีเด้อบ่าวเก้า
โอเคพี่น้องสบายดี
สบายดี
อีกเทื่อนึงเนาะบ่าวเก้าเนาะ
โดย
อ่าเฮาก็เฮ็ดหยังได้บ่หลายเนาะ
โดย
นอกจากมาให้กำลังใจ กันและกันอะไรเนาะบ่าวเก้า
โดยโดยบ่
อ่า เออ แต่ว่าเพิ่นก็คือสิสิทำใจแน่แหละเนาะ
โดยโดย
เรื่องอ้ายเพิ่นกันเนาะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นนี่แฮง กระเทกพี่น้องเอ้ยลายฟ้าหน้าปีเลยเนาะบอกเก้าเนาะ
โดยโดย
กับเรื่องเรื่องแม่เพิ่นกับเพิ่นก็คือสิทำใจแหละเนาะ
แม่
เพราะว่าเพิ่นก็ฮู้ว่าเวลาของ ของแม่เพิ่นมันก็น้อยลงน้อยลงทุกมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
ทาง ตุสิทธิ์กับเบาเก้านี่ก็สิแวะเวียนมาให้กำลังใจเพิ่น ตลอดอยู่ดอกเนาะเบาเก้าเนาะ
โดยโดย
อ่าคือ คันว่าตุสิทธิ์อ่ามีงบแน่ตุสิทธิ์ก็ ให้เพิ่นพอได้เพิ่นซื้อ กาแฟ ไปต้อนรับอ่าแขกคนมาเยี่ยมมายามมาแหละ คือเมื่อวานนี่ก็ซอยเพิ่น ซอยแสนหนึ่ง
โดยโดย
ให้ไปซื้อกระเพาะกระเพไว้กิน แสนหนึ่งมันก็เป็นจำนวนบ่หลายดอกพี่น้องสองร้อย เฮาก็ ยังมีรายได้บ่หลายเนาะคือทั้งตุสิทธิ์ก็ได้
โดย
แต่ว่าหลักๆก็อยากให้ เห็นลูกชายเพิ่นเห็นอ้ายเห็นอ้าย ของสาวฟ้าสาวนางนั่นแหละเพราะว่าแม่เพิ่นว่าแม่เพิ่นว่าว่า
โดย
อ่าลูกสาวว่าว่าแม่เพิ่นก็ยังจมหาได้บางเทื่อ
อืม
บางเทื่อแบบบัดเราสิสวดหัวเมื่อมา
โดยโดย
แต่ว่าเราโซ่แห้งนะพี่น้องป่วยแห้งว่าซั่นเนาะ เลือดนี่ก็ออกมือเนาะบอกว่า
แม่นๆอือฮึ
คนครัวคนเมียนนี่ก็เมื่อยเลยเนาะ
เมื่อยแล้วเพลียแล้ว <chuckles> มีแต่ทางตู้ชิดแหละเพิ่นแวะเวียนมาให้กำลังจิตกำลังใจเพิ่นสู้ๆไป
เทื่อมาเห็นเรื่องแบบนี้น้ำกา เมื่อย
โดย
เมื่อยแต่กะเฮาก็ต้องคิดว่า มนุษย์เฮามันหลีกเลี่ยงบ่ได้เรื่องแบบนี้เนาะ
โดยแม่นแล้วสิ
ทุกคนต้องได้มีบทสุดท้ายเนาะพี่น้องสีรวยสีจน สีทุกข์ ช่ำใดก็ยากบอกข้าวเอ้ย
โดย
สีใส่เพชรนินจินดาขี่รถหรูรถงามสีหางมีไปใดก็ยา ผลสุดท้ายก็หลีกตัวนี้บ่ได้คือเก่าเบิดในโลกนี่เนาะ
โดย <chuckles> แม่น
จุดจบแล้วก็เอาไปนำบ่ได้อีกเด้
โดย
เนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่เอาไปนำได้ก็คือ ได้ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้า ว่าเอาไปนำได้แต่ความดี
โดย
ความดี เหตุดีให้คนกล่าวคนถึงคนจื้อ
โดยโดย
ตลอดไปหั่นแหละอันนั้นคืออาจจะเอาไปได้กับบุญกุศลที่เฮาสร้างเพิ่นว่า
โดย
กับบาปนั่นแหละ
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ฮู้ดอกตัวนี้ตุสิทธิ์ก็บ่ฮู้แต่ตุสิทธิ์ก็เชื่อว่าเหตุดีต้องได้ดีเหตุชั่วนี่ก็ต้องได้ชั่วแต่
แม่น
พยายามให้คนทุกคนเฮาก็ต้องเหตุดีแต่ว่าความหมายว่าเกิดเป็นคนคนเฮาก็มีคือกันชั่วพี่น้องเอ้ยสิชั่วหน่อยชั่วหลายในแต่ละคนมี
โดย โดย <chuckles>
บ่ติพี่น้องเอ้ยมีเบิดแต่ว่า อ่าขึ้นอยู่กับผู้ใดสิปฏิบัติเอาในใดเนาะ
โดย
อ่าคือตุชิตนี่ก็ต้องมีด้านบ่ดีแต่ก็สิบ่เฮ็ดให้ให้มันผิดพลาดหลายพี่น้องเนาะบ่ก้าวนี่ก็คือกัน
โดยโดย
เนาะ
มีเบิดทุกคนมนุษย์
อ่ามึงเทื่อจะกินไก่ปาดคอไก่ขาไก่กินฮะเด้บ่ดีได้บาปเลยฮะเนาะ แต่มันหลีกเลี่ยงบ่ได้พี่น้องเนาะ
โดย
อ่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพราะว่าแต่ว่ามันเฮาเป็นมนุษย์เพิ่นเฮ็ดออกมาให้เฮากินบัดนี้เนาะผู้เพิ่นสร้างมาเอ้าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เฮาก็สิขอโตอำลาพาจากสิไปเวียกต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ทางตุสิทธิ์กับบ่ก้าวก็ ขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็
โดย
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนที่ เป็นกำลังใจแล้วก็ อ่าสนับสนุนตุสิทธิ์แล้วก็บ่ก้าวมาโดยตลอดเนาะบ่ก้าวเนาะ
โดยโดย โดย
ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้ อย่าสู่มีเด้อจงมีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ออกไปหลายๆเนี่ยเด้อบางเทื่ออ้ายเพิ่นเห็นคลิปนี้บางเทื่ออ้ายเพิ่นจะกลับมาหาน้องสาวแล้วก็มาหาแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยผักเป้าเก้าผักบอกพี่น้องแน่ ขอบใจแน่เนาะ
อ่าทางบ่าวเก้าก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อทางพี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่คอยให้กำลังจิตกำลังใจให้บ่าวเก้ามาตลอดแล้วก็ตู้สิทธิ์เนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาขอให้เพิ่น ร่ำๆรวยๆเด้อขอมีได้มีบุญกุศลคือกันเด้อสาธุ